ดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม 99 วันในป่ากันอีกแล้วทุกคนก็ ในคลิปวิดีโอวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกับกวาง 99 คืนกันทุกคนก็คืออยู่กับกวาง 99 คืนน่ะ ง่ายๆคือเราจะไม่ช่วยกวางนะคนแต่เราอยู่กับเขา 99 คืนมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเปล่านะถ้าเราไม่ช่วยเขาไปดูกันเพราะนั้นเราจะไปกับคลาสเอเลี่ยนเหมือนเดิมนะทุกคนไปดูกันนะผมไปลุยเลย ยังไงก็ต้องไปคนเดียวนะถ้าไปหลายคนเดี๋ยวเพื่อนเราเปิดไปช่วย โอเคท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมนี่ไงเจอเจ้ากวางแล้วความจริงเรา ยืนอยู่กับเขาเลยก็ได้นะทุกคน ผมจะไม่ช่วยเขานะทุกคนค่อยมาช่วยเดี๋ยวแถววันสุดท้ายแล้วกันเนาะเดี๋ยวก่อนนี้อัพแคมป์ไฟกันก่อน วิ่งหาถ่านเจอบ้านหลังหนึ่งครับผมเอาจริงเราไม่จำเป็นต้องช่วยเด็กให้ครบนะทุกคนรอบนี้เพราะเราแค่อยู่กับเจ้ากวางเนาะถึงซึ่งเจ้ากวางก็อยู่แค่แคมป์ไฟประมาณเวล1เวล2ก็เจอแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะช่วยเด็กแค่ประมาณ2คนแล้วกันนะทุกคน2หรือ3คนคนสุดท้ายไม่น่าช่วยได้เพราะว่ามันไกลเกินนอกจากน้ำมันมันจะพอนะ ได้ถ่านมา2ก้อนวิ่งกลับไปอัพแคมป์ก่อน เวล3แล้วก็ทำแผนที่หน่อยทุกคนครับไป อัปเกรดโต๊ะ ค่อยทำเครื่องบอกเวลาแล้วกัน โอเค เดี๋ยวจะรีบทำเตียงนะทุกคน ส่วนจี้คงไม่ได้ทำแล้วเมื่อกี้ผมไปเช็คมาแล้วเราเจอ เขตหิมะเอาเป็นว่าจี้น่าจะได้ยากนะทุกคนเดี๋ยวผมช่วยเด็กเลยแล้วกัน เราน่าจะได้จี้ยากรอบนี้เพราะถ้าเจอเขตลาวาน่าจะง่ายโดนแค่เอาไปบูชายัญนะ แต่เราไม่เจอครับผมทำเตียงยากหน่อยตานี้ ยากแค่เตียงสุดท้ายเตียงที่เหลือพอทำได้อยู่นะทุกคน เออ headshot เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่ มาดิโบมาดิโบ เรียบร้อยมืดแล้วทุกคน ปึ๊บ เราจะไม่ใช้แคมป์ไฟแล้วกันนะพยายามจะไม่ใช้อยู่กับเจ้ากวางไปเลยเพราะไงเราก็ AFK ได้นะทุกคนอยู่กับเจ้ากวางเพราะมีต้นไม้ขึ้นไปได้อู้เป็นเด็กพอดีเผื่อได้ชุบกวางมาช่วย แล้วก็จะ AFK ไปเรื่อยกว่ามันครบ9ตอนนี้ก็หาตัวคูณไปก่อนคืนแรกเรายังไม่ต้องไปอยู่นะทุกคนไม่มีอะไรมาไล่เรา ได้ก่อนหนังมา แล้วก็เก็บเบ็ดไปหน่อย โอเป็นเด็ก2อันพอดีเป๊ะ กวางน่าจะฟื้นแล้วเนี่ย เด็กคนแรกวางเลยนะทุกคน trader มาแล้วผมหาเท้ากระต่ายแป๊บพอดีเราไม่เจอกระเป๋าเลย ขอกระเป๋าหน่อยกระตุย drop ไหมอ่ะไม่ drop drop แต่เนื้อ oh no เย่ได้แล้วทุกคนโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ไปแลกกระเป๋ากันยังไม่มีกระเป๋าใช้ ขอกระเป๋าหน่อยครับ คุง trader แลกไปครับผมทุกคนปึ๊บโอเคกูแซกมา ปิ้งเนื้อกินแป๊บ แดนหิมะสิ่งที่คุ้มในแดนหิมะก็คือเก้าอี้ครับผมทุกคนมันมีเก้าอี้เยอะนะข้อดีของการเจอแดนหิมะ เราเก้าอี้มาเป็นไม้ได้เยอะ แต่มันก็ไม่ดีเท่าลาวาเพราะว่าลาวามันได้ของง่ายกว่าทุกคนฟาร์มจี้ได้นะ แดนหิมะข้อจำกัดมันเยอะต้องทำชุดด้วยประเด็น มันน่าจะไม่ยุ่งกับแดนหิมะเท่าไหร่วันนี้ ได้น้ำมันมาเพียบเลยอัพมาปั๊บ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 เวลเท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวค่อยเริ่ม craft เตียงคือ craft เลยแล้วกันไม่ต้องเริ่ม <laughs> craft ไปเลยครับ1เตียง แคมป์ไฟเวล4ถึงเวล5ไหมไม่ถึงโอเคเดี๋ยวไปหาอะไรอีกนิดนึงนะทุกคนให้มันถึง จะมืดแล้วด้วยเข็มเวลายังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวต้องรีบมาอยู่แล้วนะทุกคน ตอนนี้ฟาร์มก่อน จะว่าไปเราก็อัพเร็วอยู่นะทุกคนไฟเนี่ยขนาดไม่ได้คิดจะอัพเวล6เนี่ยแต่มันมาขนาดนี้ ไม่แน่อาจจะได้ช่วยเด็กคนสุดท้ายก็ได้เพราะว่าเราเจอน้ำมันเยอะมาก ปืนมาด้วยครับผม แบบดิจิตอล โอ้เจอสวนสนุกอีกแล้วทุกคนเราแวะเขาวงกตมาตานี้เดี๋ยวแวะหน่อยเขาวงกตตอนนี้เริ่มหิว ขอกินเนื้อดิบหน่อยแล้วกัน โอเคเจอเด็กคนที่2ทุกคนเราจะช่วยเลยแล้วกันนะ เรามีปืนอยู่ตั้ง11นัดในรอบนี้มีกระสุนเยอะ ว่าโดนกัดหนึ่งที ขันมาป้ามเฮดช็อตเรียบร้อยไปซะเอาเนื้อมากินสิ อยู่ไหนยิงทิ้งคนละนัดจิตแจ่มใส ยิงทิ้ง แล้วก็ปืนลูกกันทุกคนยิงรัวๆปืนนี้ปืน OP ครับผมนี่คือปืนกลในเกมนี้ <laughs> ปืนลูกโม่เป็นปืนกลครับผม เรียบร้อย พี่มาช่วยแล้ว เหมือนสวนสนุกจะเปิดแล้วนะทุกคนเขาวงกตเราอู้ได้แต่เม็ดคิดไว้อยู่นี้เปิดกล่อง เอาเนื้อกลับไปนิดนึงนะไว้ทำอาหาร เฮ้ยน้ำมัน เก็บไปครับผมแล้วก็หลบชิว เจอน้ำมันอีกถังอีกแล้วเจอน้ำมันเยอะมากวันนี้ เจอสตองโฮแล้วเดี๋ยวมาแวะบุกหน่อยแล้วกันทุกคนวันนี้เพราะเราก็คงไม่ได้ทำอะไรเยอะเนาะ เจอโกดังปืนแบบนี้เปิดเลยแล้วกัน อึ๊บเป็นไรเฟิลมีกระสุนเพียบเก็บมาเลย ตรงนี้มีน้ำมันครับผมทุกคน มี2ถังโอ้โห แต่โดนโบกัดจังหวะนี้ฮิวสวน กับแคมป์ของเต็มละน่าจะเวล5แล้วทุกคนแคมป์ เด็กคนที่2มาแล้วผมจะหิวตุยแล้วตอนนี้ ปิ้งเนื้อกินก่อน โอ้แคมป์ไฟเวล5แล้วทุกคนเร็วมาก ยังไม่ทำเครื่องบอกเวลาสักทีเลยเนี่ยทำหน่อยแล้วกัน เข็มทิศ โอเค มืดละ ผมว่าคืนนี้อาจจะโดนไล่แล้วเนี่ยทุกคน ผมจะชุบเจ้ากวางดีไหมชุบแค่แบบเติมเขาเติมขาให้มันเฉยๆทุกคน <laughs> เดี๋ยวไว้ก่อนนะ มังกรอยู่ตรงนั้นไม่ใช่มังกรผมว่าน่าจะเป็นค้างคาวแหละเนาะมันน่าจะมีมังกรในนี้ วิธีเราอยู่คือเราต้องขึ้นตรงนี้ทุกคน ขึ้นขอนไม้เออเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปแค่นี้ใช่ไหม มันก็อยู่ตรงนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะจากลัทธิด้วย สำรวจต่อในตอนกลางคืน อุ้ยลัทธิยืนต่อตัวกันทุกคน <laughs> โอ้ย โหหล่นกับดักปุ๊บโบรีบวิ่งมาใส่เลย โบบอกจังหวะนี้แหละ เจอบ้านในที่สุดขอเก้าอี้เลย มีกี่ตัวเนี่ย2ตัวเอง เจอหีบ Legendary แล้วทุกคน ตอนนี้อยากได้เป็นขวานแดงจะได้ทำเตียงง่ายๆหน่อย ไม่ให้ให้แต่ med kit เจอโรงทานครับผมทุกคน กินให้หมดเลยโรงทาน โอ้ยถังน้ำมันใหญ่ ผมว่าเราคงได้เชี่ยวเด็กคนสุดท้ายแหละทุกคน ถ้ามันจะให้ของขนาดนี้ เจอเป็นเด็กด้วย เรามีน้ำมันเยอะมากตอนนี้ เจอน้ำมันโคตรบ่อย เฮ้ยเค้ก แล้วก็เจอน้ำมันอีกแล้ว โอ้ขวดแดงมาสวย ทีนี้ขาดแค่กระเป๋าเท่านั้น ข้างหน้าเป็นธนาคาร ธนาคารในป่า สุดจริงๆ มีตู้ไมโครเวฟ2อันอยู่ในธนาคารครับผม แล้วก็เป็นเด็กหนึ่ง กล่องนี้เป็น Legendary นึกว่าจะกล่องแดง เกาะเหล็ก โอ้น้ำมันถังใหญ่ เปิดกล่องยังจะ drop น้ำมันให้ทุกคนดูน้ำมันดิ โอ้โห เวล6แล้วมั้งเนี่ย เออทุกคนน้ำมันหมดนี่ผมว่าเวล6ละ เจอน้ำมันโคตรเยอะ ไป2ถังนี้จะเวล6แล้ว ไม่ต้องถึง2ถังมั้งทุกคน แค่น้ำมันตรงนี้เวล6แล้ว เรียบร้อยแคมป์ไฟ level max ทีนี้ก็ไปช่วยเด็กให้ครบ แล้วก็ craft เตียง เตียงไม้ไป ก็จะได้ตัวคูณครบแล้ว เตียงสุดท้ายก็ต้องรอลัทธิม้าให้มันหมดอ่ะ คืนนี้โอ้ day 9เลยทุกคน มันจะเริ่มไล่เราแล้วแหละ เดี๋ยวเราเอาไปฟาร์มไม้กับช่วยเด็ก ไปเลยคนสุดท้ายอยู่ตรงไหน ลูกศรชี้ไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ชี้ไปทางนี้ อยู่ประมาณแถวนี้สินะ โอ้เจอโรงพยาบาลทุกคน โรงพยาบาลของโปรด เฮ้ยวันนี้จะนกมาแฮะ แล้วผมมาถึงเขตพี่หมีแล้วนะ เด็กอยู่ไหนเนี่ย ผมน่าจะหลงทิศละ ทำไมเราไม่ทำเข็มทิศให้จบจบไป เดี๋ยวมาวิ่งหาทำอะไรนี่ โอ้เจอโบสถ์ โบสถ์มีกล่องเปิดเลย โอ้ขวานแดงอีกละ ได้ยาแล้วพอครับผม ผมไม่เคลียร์หรอกโบสถ์อะ เสียเวลา โอ้ยาเพียบทุกคน ยาเต็มตัวแล้ววันนี้ โอ้เหมือนเราจะเจอเด็กคนสุดท้ายก่อน คนที่3แฮะทุกคน เอาเป็นว่าช่วยคนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไหนๆก็เจอก่อนละ แถมทางสะดวกด้วย ไม่ค่อยมีใครไล่ตาม 4 5 6 โอเค รวมตัว รวมตัวเราพี่บึ้ม ประมาณนี้ระยะทาง โอเค ยิงรัวๆทุกคน ทีนี้กดยิงรัวๆเลยครับ เฮ้ยทำไมมันตีโดนวะเฮ้ย ปับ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 เอา1ตัว 2ตัว กระสุนหมดละ เหลือแค่ปืนไรเฟิลแล้วทุกคน น่าจะไหวอยู่แค่ไรเฟิล ไรเฟิลน่าจะไหวอยู่ reload reload ปัง เรียบร้อย พี่มาช่วยแล้ว โอ้เก็บนี้มาหน่อยก็ดีนะทุกคน ไว้แลกของหน่อย แล้วกุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหกุญแจ มองแทบไม่เห็นนะ อู้กล่องแดงซะด้วยทุกคน สวย เจอหีบแดง หีบแดงแรงฤทธิ์ได้เกาะมา เกาะสะท้อน เอาเนื้อพวกนี้ไปด้วย ไว้บูชาให้กวาง ขอเผา25ได้ไหม เผา25หน่อย จะได้วิ่งหาต่อ หาเก้าอี้ไม่ให้ด้วย จะมืดแล้วทุกคน ถึงเวลา อยู่ไหนวะเนี่ยเจ้ากวางไปอยู่กับเจ้ากวางดีกว่าไม่เข้าแคมป์ครับเราจะไม่ใช่แคมป์ไฟเด็ดขาด เจ้ากวางบาดเจ็บขึ้นสีแดงเตือนเตือนตี้ดึงตี้ดึง ไม้ไหนที่มันโดดขึ้นไปได้แสดงว่ามัน ไปอยู่ได้ทุกคนคือมันตัดไม่ได้อะไม้พวกนี้แต่ไม้ต้นนี้ตัดได้นะเพราะมันไม่มีที่ยืน <laughs> อยู่กับกวางไหวไหมเจ้ากวาง เหมือนนกฮูกจะตื่นละแต่ตอนนี้หิว เดี๋ยวต้องทำฟาร์มข้าวนะเนี่ย ตาที่ออกมาหน่อยสิมาสู้กันข้างนอกดีกว่ามา ไม่ออกมาด้วย เจอปืนจิ๋ว รอเช้าก่อนตอนนี้กินแครอทรอนะทุกคน ตัดไม้ด้วยอะตัดไม้ไว้ไม่น่ามีใครมาล่าเราได้ มึงไม่เห็นตัวอะไรมาเลยถ้าเจอเจ้านกฮูกก็ชิวนะทุกคนตัดไม้ชิวอะ <laughs> มันก็ได้แค่ยืนดูเราตัดต้นไม้เจ้านกฮูก ส่วนต้นนี้ตัดไม่ได้ ต้นนี้ก็ตัดไม่ได้ทุกคนต้นนี้มันโดดได้แต่ต้นนี้มันโดดไม่ได้แต่มันตัดได้นี่แหละทำไมก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราตัดเลยดีกว่าไหมหรือเก็บไว้ตัดเลยดีกว่าทุกคนน้องเกะกะ ตัดทิ้งเลยนะเจ้ากวาง โอ้ดูสีหน้ากวางทุกคนจักกระตุกกวางตาหลับไปแล้ว เช้าแล้วครับผม ช่วยเด็กคนที่4สำเร็จเหลือแค่คนที่3อยู่กับกวางอยู่กับกวางกวางกวางเดี๋ยวทำบ้านให้กวางด้วยทุกคนเอา sapling มาปลูกแต่มันปลูกแถวนี้ไม่ได้นะบางแต่มันปลูกรอบๆได้นะทุกคน ไม่เป็นไรปลูกแล้วกัน โอเคเราไปตามหาคนสุดท้ายก่อนก่อนมันจะมืด คนสุดท้ายอยู่ทางไหนนะเมื่อกี้มันชี้ไปเนี่ย มันบอกอยู่ทางนี้ อ๋อโอเคเหมือนกี้ผมจะไปผิดฝั่งนะผมอ้อมไปทางนู้น ตรงอย่างเดียวนะครับรอบนี้ ไหนคนที่3เขาบอกว่าอยู่แถวนี้ แถวนี้จะตรงไหนวะเนี่ยทำไมไม่เจอโอเคเจอละเนี่ยคนถ้ำคนสุดท้าย มีโบ้เฝ้าด้วยแฮะ มีบอดี้การ์ดเหรอตรงนี้อะหา บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม มาเลยพี่หมี ฝนลงซะด้วยอาจจะโดนฟ้าผ่าแล้วก็หล่นลงไปเนี่ยเราทุกคนไม่แน่ไม่แน่ แต่ผมจะไม่พลาด เอาปืนจิ๋วไปกินปืนจิ๋วแต่แจ๋วรู้จักเปล่า เรียบร้อยเก็บเนื้อไปตามเคย โอ้ไม่ใช่กล่องแดงเสียดายแฮะตรงนี้ โอ้ถังน้ำมันอีกแล้ว กลับแคมป์กันเจ้าหนู ขอเป่า25หน่อยได้ไหม โอ้ไม่ให้ให้แต่ขวาน ถ้ำมังกรไม่ใช่ถ้ำค้างคาวผมไม่ได้เข้าเฮ้ยนกฮูกมาทุกคน แย่แล้วแย่แล้วกลับแคมป์ทันหรือไม่ แบบนี้เปลี่ยนมุมมองครับผมกินเนื้อไม่ใช่กินเนื้อกินเบอร์รี่ หาจุดแลนด์มาร์คอยู่ไหน อุ้ยมันโดน stun ไปก่อนเสร็จแล้วเฮ้ยแค่มาใกล้แคมป์ไฟก็หนีเราแล้วทุกคน ไม่เจอไม่เจอแบบนี้ตัดไม้ทิ้งตัดไม้ทิ้ง เนี่ยคนนกฮูกมาแล้วเห็นไหมมันมาแล้วมันก็ทำได้แค่ยืนดูเราตัดไม้ <laughs> รับมือง่ายมากเช้าแล้วครับผม มา เหล็กก็ครบอะไรก็ครบแล้ว เหลือแค่ไปอยู่แล้วทุกคน โอเคเตียง คำนี้ไปแล้วก็นี่10ครบ เตียงสุดท้ายก็รอให้ละทีมันครบอะแล้วค่อยมาคราฟนะทุกคน เพราะมันใช้จี้เยอะ โอเคจากวันนี้ก็ไล่เก็บไม้ก่อนเก็บไม้มาทำแปลงกันทุกคนที่เราตัดไว้เมื่อคืน sapling ค่อยมาไล่เก็บทีหลังนะไปปลูกใกล้ๆเจ้ากวางทำเป็นบ้านให้เจ้ากวางนะครับ โอเคความจริงแปลงแค่30อันก็น่าจะเกินพอแล้วนะ ไหนลองซิทุกคนมันวางตรงไหนได้บ้างแปลง โอเค วางด้านในไม่ได้แต่ว่าวางด้านนอกได้นะทุกคน เพราะนั้นเอา sapling ออกมาก่อน วางไว้แถวๆนี้แล้วกัน นี่วางไว้กินเดี๋ยวก็เข้ากับเจ้ากวาง เป็นไงเรามีข้าวกินด้วย มันวางไม่ได้แต่มันวางขอบๆได้ทุกคน เกมสมจริงโคตรๆ หนึ่ง สอง น่าจะวางได้ 3-4 แปลงนะ โอเค เดี๋ยวไปคราฟเพิ่ม มืดแล้วทุกคน ย้ายมาอยู่กับกวางครับผม แล้วก็วางแปลงต่อ นี่แปลง ปลูกแปลงล้อมรอบกวาง นี่ก็วางได้นี่ จะติดต้นไม้แต่ก็วางได้นะทุกคน โอเคเป็นไง ล้อมรอบไปด้วยแปลง ตรงนี้วางให้มันติดบริทับไปอีกชั้นแล้วกัน นี่ปลูกแปลงไว้ วงกลมสามเหลี่ยม เดี๋ยวตรงนี้มันปลูก sapling ได้ไหมเนี่ย ลองถือมาดูนะทุกคน ปลูกตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้ มันก็ต้องปลูกขอบๆอยู่ดีนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเอาแปลงมาวางเหมือนเดิม แล้วสุดท้ายเราอยู่ใกล้แคมป์ไฟก็ไม่มีตัวอะไรเกิดนะทุกคน อยู่ชิลเลยนะเนี่ย มันก็ไม่เกิด อยู่ใกล้แคมป์ไฟเกิน อยู่กับกวาง 99 วันครับผม ชิลมาก ผมว่าเราควรทำให้กวางมันตื่นนะ แล้วก็มีอาหารล้อมรอบอยู่กับกวาง อยู่แบบนี้เหมือนเราไม่ได้อยู่กับกวางอะ เหมือนกวางมัน <laughs> เหมือนเราทำร้ายกวางครับผม ต่อขาให้หน่อย นี่ต่อขาให้ด้วย <laughs> สภาพเหมือนเราไม่อยู่กับกวางคนเรามาล่ากวางครับ โอเคคนผมจะชุบให้กวางมันตื่นขึ้นมาหน่อยแล้วกันเนาะ เอาตื่นขึ้นมาหน่อยเจ้ากวาง ให้มันได้นั่งหน่อยนะทุกคน ดีกว่าให้มันนอนอย่างนี้ ลองตื่นขึ้นมาหน่อยสิเองอะ ให้ตื่นมาอย่างนี้คนอยู่กับเขา อาหารไม่ให้ครับ อยู่อย่างนั้นไป หรือใช้ชีวิตอยู่กับกวาง หาอาหารแล้วก็รักษาเขา คนทำบ้านให้ sapling เพียบเลย ทำแปลงเพิ่มต่อก่อนตอนนี้ ค่อยมาไล่ปลูก พวกฟ้าลงทันนะผม ตัดต้นไม้เยอะเกิน ได้มาอีก3แปลงครับไป ตรงนี้น่าจะปลูกได้เยอะ วางไปเลยทับๆไป แล้วก็ตรงเหลี่ยมๆนี้ก็วางได้นะทุกคน นี่ไงยังขึ้นเขียวอยู่เลย เรียบร้อยอีก2แปลง เหลี่ยมใต้ต้นไม้นี่ก็วางได้นะ วางทะลุได้นะทุกคน เนี่ยมันก็วางได้ โอ้โห แต่กินไงก็อีกเรื่องเนาะ <laughs> มันอยู่ในต้นไม้ โอเค ปลูกประมาณนี้พอแล้วทุกคน ที่เหลือก็เอาเก็บ sapling มาไล่วางในแถวนี้ เรามาทำแลนด์มาร์คที่เราจะปลูกก่อน ผมจะปลูกต้นไม้ประมาณรอบๆนี้แล้วกันนะทุกคน โอเค แล้วก็วางไว้ด้านหน้า ประมาณนี้ ด้านหน้าผมไม่ต้องปลูกก็ได้มั้ง ทำเป็นทางเข้าหน่อยก็ดีนะทุกคน ช่องทางเข้า เอาแบบตรงนี้ไงทางเข้า ให้มันเปิดๆหน่อย โอเค ด้านข้างก็ปลูกต้นไม้ มืดแล้วก็ไม่มีตัวอะไรมาล่าเรา มีแค่ลัทธิที่โผล่มา มีนี่หว่าตัวที่ล่าเรานี่ไงไอโบทุกคน ไอโบ โบมาแล้วโบโบกลายเป็นเนื้อซะ อุ้ยอ้าวหวัดดี Angry Bird Angry Bird มันมาอยู่ดีทุกคนต่อให้นาทีมาบุกเพราะมันไม่ใช่กวาง เออมาดิขึ้นมาได้เปล่า มาไม่ได้ดิ ห่างกันเพียงแค่เอื้อมมือ แต่เหมือนอยู่แสนไกลเออ
ठीक।
หลบลิขสิทธิ์แบบ 100% เป็นไงทุกคนนก <laughs> อยู่ห่างเพียงแค่เอื้อมมือนั้นแต่เขาทำอะไรเราไม่ได้ครับผม เราไม่จำเป็นต้องไปเกาะบนต้นไม้ก็ได้นะทุกคนเนี่ยอยู่แค่ตรงนี้ทุกคน ให้มันวิ่งไปติดต้นไม้มันเข้ามาทำอะไรไม่ได้ละ Easy bro เช้าไปได้แล้วเจ้านกฮูกเรียบร้อยทำกินเกิด กินเลยแล้วกัน งำงำงำโอ้โหเนี่ยคนอาหารโอ้อยู่ชิวแล้ว โอเคเราได้เริ่มปลูกได้แล้วมั่งประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ เหมือนตรงนี้จะมีรูนิดนึงค่อยมาหา sapling เพิ่ม ตรงไหนพอจะเป็นรูไม่ค่อยจะมีนะทุกคนก็กันได้หมดนะสุดท้าย พอต้นไม้โตมันก็กันได้หมดแหละเนาะ ก็ปลูกไปเลยครับผม โอ้โหเกิดต่อหน้าต่อตา แน่จริงก็เข้ามาดิ เอาบินหนีซะก่อนแล้วทุกคน เจ้านกมาอีกหน่อยเจ้านกอยู่กับเจ้านกเนี่ยวันนี้ไม่ได้อยู่กับเจ้ากวาง นี่ไงมาละ อย่าบอกนะว่าติดบ้านอันนั้นเข้ามาไม่ได้เอาทุกคนดูนกมันเกิด เกิดแล้วติดบ้านตรงนี้อ่ะนะ เอาขังนกในกรงอ่ะทุกคนจังหวะนี้เลี้ยงนกละ นี่ขังนกไว้ในกรงครับเลี้ยงนกแล้วนี่ไม่เกี่ยวมาจากไหน เช้าผมไล่นกไปเรียบร้อยทุกคน ขังนกไว้ในกรงเพราะว่ามันเกิดในกรงเองครับ เท่ากับเราเลี้ยงนกเลยนะคนเมื่อกี้ ผมขังนกไว้ในกรงได้ประสบความสำเร็จโอ้ต้นไม้โตแล้วทุกคนเป็นไง บ้านเรากับบ้านกวาง อยู่ด้วยกันนะผมเหมือนไม้จะไม่ค่อยพอแฮะต้องปลูกเพิ่มอีก โอ้ประมาณนี้ก็ได้นะคนทางเข้าเริ่มได้แล้วเริ่มน่าอยู่แล้ว ตรงนี้ไม้ไม่พอปลูกอีก กินแครอทก่อน ข้าวโพดด้วยกินหมดอะ ใช้ชีวิตอยู่กับเจ้ากวางชิวๆวันๆก็ไม่ทำอะไรนะคนเดี๋ยวบุก stronghold หน่อยดีกว่าไหนๆก็ว่างแล้วเรา นี่เอาเนื้อมาให้ด้วยทุกคนเลี้ยงเจ้ากวาง ดับเนื้อไว้เยอะๆกินเนื้อบ้างนะเองอ่ะอย่านั่งเหงาอย่างเดียว เราไปบุก stronghold ดีกว่ามาทุกคนว่างๆแบบนี้ ไปเอาจี้มาทำเตียงด้วย ซึ่งเรามีแต่อาวุธไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แต่เป็นเด็กเราเยอะครับผมชิล stronghold เสร็จนั่นจะได้เตียงอันสุดท้ายพอดีนะทุกคน วันนั้นจะไปคราฟเตียงกันบุก stronghold มาแล้ว เฮช่อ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 หอพิพากษา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่เออเออเออ เกาะสะท้อน ใส่เกาะสะท้อนนะฮิวเลย มา โอ้ยมันยิงโดน หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลเรียบร้อย ชั้นต่อไป This is Sparta รู้จักหรือเปล่า หลบธนูก่อนตรงนี้ อึบอึบอุ้ยมันตีแรงมันตีแรงฮิวก่อน เออ เออเออเออ ตรงนี้ต่อครับผม สามสหายใครจะเป็นลม ฮิวเปลืองเป็นเด็กมากเลยเนี่ยมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ยผมเนี่ย เจอปืนบ้าง ปู้ธนูใช้หอกสู้ได้นะคนธนูมันยิงไม่ค่อยแม่น ไม่เห็นจะแม่นเลยเราอะ เรียบร้อย ชั้น3 This is Sparta เอื้อเอื้อเอื้อ ตรงนี้ต่อ จิ้มรอเลย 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 ด้านบนต่อครับผม ด้านบนนี่ใช้ปืนดีกว่านะ เพราะมันยืนไกลซะด้วย อู้ กระสุนนี่บนนี่หว่า เปลี่ยนเป็นหอกต่อครับ เข้ามา จิ้ม2 double kill เรียบร้อยหมด โอ้ เมื่อกี้ตัวนึงเกิดด้านหลังแต่อยู่ดีหายไปเองนะทุกคน เคลียร์เสร็จแล้ว มืดพอดีซะด้วย มันจะได้บุกแค่รอบเดียวนะทุกคน เพราะว่ารอบเดียวก็ได้จี้มากพอที่จะไปทำมันนั้นละ เตียง ไดมอนด์ เมื่อผมฟาร์มไม่ถึง600รีดีเลยไหมเนี่ย <laughs> ใกล้ถึง600แล้วคนอีกครึ่งนึงนะ กล่องแดง สิ่งที่ดีต้องการในสุดนี้ก็คือผู้ในไม่ก็ shotgun ครับผม เลื่อยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะทุกคนตอนนี้ ผู้ในไม่ก็ shotgun ยาวโลก ได้เป็น อู้ผู้ในได้อยู่ โอเคกับแคมป์ เดี๋ยวเราช้าก่อนนะคนค่อยคาเตียงพรุ่งนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร มีเจ้านกเกิดเหมือนมันลงดินไปแล้วไอ้เจ้าก็มองไม่เลิกนะคนเจ้าค้างคาว อย่าให้รู้นะ เดี๋ยวรอบหน้าไปอยู่ในถ้ำค้างคาวดีกว่าทุกคน เราอยู่กับเก้ากวางไปก่อน แคมป์ไฟกำลังจะดับครับ ไม่สนใจอ่ะ ไม่ได้ใช้แคมป์ อุ้ย โบมา โบมา เจ้านกมาครับ นกติดต้นไม้ อ้าว ติดต้นไม้ผมทุกคน เป็นไง เฮ้ยเฮ้ย มันมาได้ มาได้ อ้อม อ้อม เข้าต้นไม้เล็กมาได้ แต่เข้าต้นไม้ใหญ่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง ขึ้นมาเด้ <laughs> ห่างกันเพียงแค่เอื้อมมืออีกแล้วครับผม เปิดไฟฉายใส่ได้ไหมทะลุ ไม่ถึงครับทุกคน ติดต้นไม้ hitbox ไม่ถึง ต่างคนต่างตีกันไม่โดนอะ เหมือนมันจะกันได้นะแต่คน แต่มันถ้าเราอยู่ข้างล่างเรากันโบไม่ได้ เราต้องอยู่บนต้นไม้อยู่ดี ถ้าไม่มีต้นไม้เราอยู่กับเจ้ากวางไม่ได้นะ เจ้ากวางเล็กนั่งเฉยๆแล้วมาช่วยสู้หน่อยครับ มาช่วยไล่หน่อยนะเห็นไหมเนี่ย กวาง กวางนั่งหงอยคนไม่ยอมช่วย อะโด อยู่ด้วยกันนะเนี่ย อุตส่าห์ให้ที่อยู่ด้วย ไม่ช่วยเรานะทุกคน นั่งดูเฉยๆอะ นั่งง้อยๆอยู่ไงดู เมื่อไหร่จะลุกขึ้นมาสู้ อุ้ย เฮ้ยทุกคนเราเปิดไฟฉายใส่มันปิดตาด้วยดู อุ้ย <laughs> มีการปิดตาหนีด้วย อ้าว แกล้งกวางเล่นนะผมวันนี้ กระพริบ กระพริบโยโย่ What เมื่อกี้ทุกคนคืออะไรอ่ะ ฮะ เอาแล้ว ผมโดนพลัง The World ครับผมทุกคน นี่คือพลัง The World โดนพลัง The World ครับ เป็นไง โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้กับการเอาชีวิตรอด 99 วันกับเจ้ากวาง เอาเป็นว่ามันอยู่ได้ครับผม ถ้าเราไม่โดนพลังของเกมนะครับ พลังของอินเทอร์เน็ต <laughs> โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้ อะไรก็ไม่รู้ กำลังเล่นแบบเพลินๆเลยนะทุกคน อยู่ดีก็โดน shutdown เอาประมาณนี้ทุกคนไปลองเล่นกันดูอยู่กับเจ้ากวาง เดี๋ยวต่อไปเราไปอยู่ในถ้ำค้างคาวดีกว่า ก็หนุกดีนะ ถึงเจ้ากวางจะไม่ช่วยเราเลยก็ตามทุกคน โอเคผมคลิปนี้ก็เพียงผมขอบคุณที่ดูฝากติดตามกดไลค์ก็เป็นอีกคุณภาพที่ใหม่คนเจอกันใหม่คลิปหน้านะตอนนี้ไปแล้วผมบาย เจอกัน